อ่าเหมือนกับที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย ว่ากฎกฎหมายเนี่ยหนึ่งหนึ่งพารากราฟหนึ่งฉบับเนี่ย
อ่ะ นะ
บางทีบางคนอ่านเนี่ยเข้าใจอย่างหนึ่ง
ใช่หนึ่งบรรทัดหนึ่ง
ได้ ก็
อ่า
คำหนึ่งวรรคเนี่ยมัน
นั่นเลยดิ
ครับ
อยู่ที่การตีความ
ตีความนี่แหละครับอ่า
ครับอยู่ที่การตีความอืม
สมัยก่อนสมัยเราเราเนี่ยตีความเนี่ยเป็นยังไง
อยู่ที่การตีความ
เดี๋ยวกันหนึ่ง
อ่า
นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมไม่คิดว่าพอพอมันทุกอย่างมันต้องตีความอ่ะมันก็เลยตีความเข้าข้างตัวเองกันหมดทุกคน็
ครับ ก ถูกฮะก็ผลประโยชน์ของใครก็ต้องเข้าตีความอย่างนั้นนะ
เออ ไม่ใช่ ก็ทีนี้ว่าก็แน่เวลาเวลาคุณคุณคุณว่าการที่ศาลก็ยังมีการแพ้ชนะกันระหว่างคดี
<laughs> อ่า
มันก็เป็นการสู้กันทางกฎหมายถูกไหม
ถูกใช่ครับ
เวลาเวลาเวลาเป็นทนายโจทก์กับทนายจำเลยมันก็สู้กันทางกฎหมายโดยเอาเอาข้อกฎหมายมาสู้กัน
อ่า เออ อ่าจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายก็ว่ากันไป
ใช่ไหมมันก็ยังมีแพ้ อ่าถ้าจริงข้อกฎหมายมาสู้กันก็มีแพ้มีชนะ
อ่า ครับ ครับ
นั่นก็คือการตีความ
ครับ
ทีนี้ว่า
มันมันขึ้นอยู่กับการตีความอ่าใช่
มันจะตัดสินยังไงผมก็มองว่ามันจะตัดสินยังไง
ก็ก็เดี๋ยวก็ต้องดูบทสรุปว่าเขาจะลงเอยกันแบบไหน
แล้วผมเป็น ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมจะเชื่อใครได้ใช่ไหม
<laughs> เราเราก็ต้องศึกษาไงฮะเราต้องศึกษาดูว่าเราคิดยังไงอ่า
คือ แล้ว ภาษาไทยมันวิ่งได้ตลอดอ่ะ
ครับ
แล้วคำว่าและและหรือเนี่ยก็ผมเหลือแล้วผมก็ไม่เข้าใจกันเยอะแล้วถูกไหม
อืม ครับครับ
ใช่คำว่าและหรือและหรือ
เออ
แต่ผมเข้าใจว่าผมไปเปิดผมเคยไปเปิดบัญชีแบงค์เป็นป่าประจำกับน้องชายเนี่ย
อืม
ผมใช้คำว่าและหรือ
อืมอืม
คือผมก็ได้หรือน้องชายก็ได้เปิดถอนได้
อ่าอันนั้นคืออันนั้นคือธนาคาร
แต่ถ้าและผมต้องถอนพร้อมกัน
อันนั้นคือธนาคาร
อ่าผมเข้าใจอย่างนั้น
ใช่
ผมเข้าใจงั้น
ครับ
ทีนี้นี่คือภาษาคนเมืองศาสตร์นะ
อ่า <laughs> เอา
คือ
โอเคโอเค
คือ คือคือไอ้และกับหรือถูกไหม
ครับ
ครับ
และหรือ
อ่าอ่า
และหรือนี่คือ คือคนใดคนหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าและต้องไปกันทั้งสองคน
อันนั้นคือภาษาทางธนาคาร
อ่า เนี่ยเนี่ยมันไม่รู้นะผมไม่รู้
อ่า
คือคือภาษาไทยเนี่ยตอนเวลาตีความเนี่ย
ครับ
คือบางที ผมก็ไม่เข้าใจนะตั้งแต่เล็กมาแล้วว่าทำไมต้องหยิบตีความกฎหมายทำไมต้องเอากฎหมายมาตีความทำไมไม่เขียนกันไปตรงๆให้
อืม
เนี่ย
อ่า
ผมก็งงอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เขียนให้มันตรงๆไปเลย
อ่ะ นี่อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าฮะคุณมดบางเนี่ยสมัยผมเรียนนะผมยังบอกว่าทำไมเขียนว่าไม่ได้อย่างเงี้ยเขียนไม่ได้เลยต้องเขียนหาได้ไหม
อ่าใช่
อ่ะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออ
เพราะว่าผมคือคือผมผมผมไม่ได้เรียนนิติศาสตร์
เออ
คือผมเรียนรัฐศาสตร์
ครับ
ผมเห็นเพื่อนเขา
อ่า
ครับ
ท่องตัวบทครับ
อ่า
ท่านว่าอย่างนั้นท่านว่าอย่างนี้
อ่าท่านอะไร
ผมก็เลยมีคำถามว่าท่านเนี่ยคือใคร
<laughs>
คือกันถูกไหมแต่คุณคุณเคยท่องไหมผมเคยเห็นเขาเห็นห้องอ่ะเออท่าน
ครับ อ่าครับ
ท่านนี่หมายถึงใครล่ะ
อ่า
ถูกไหม เนี่ยเนี่ยผมเขียนคือคือ
นะฮะ
ผมเรียกว่าภาษากฎหมายเนี่ย
ครับ
มันมันเข้าใจยาก
เข้าใจยากก็คือถึงบอกว่ามันอยู่ที่ใครตีความนะฮะบางทีอ่านแล้วเนี่ยภาษาเดียวกันเนี่ยแต่ว่าพูดมาแล้วคนละความหมาย
หรือหรือว่าภาษากฎหมายก็จะได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวทนายตามหาคุณไม่ได้
นะฮะ <laughs> เป็นไงโอเคครับ ครับผม
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบขอบคุณมากครับอ่า
ครับ
ก็ก็ว่ากันไปนะฮะ
คือเสนอแนะนิดนึงคือคือกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วมันเขียนตรงๆไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเขียนตรงๆเนี่ยมันจะยาว
ครับ เอา
อ่าใช่ครับ
นะอืม
คือมันจะยาวเลยมันจะยาว
นี่ นี่ ทนายพุฒิธรจบปริญญาโท นะ
<laughs> ครับ
นะ
เราเลยต้องเขียนให้มันกระชับ
ครับ
สั้นได้ใจความอืมมันก็เลยมีปัญหาว่า
อืม ใจความมีหลายอย่าง
ต้อง ต้องไปตีความเอาเองอ่ามันก็เลยเกิดการตีความ
หลายอย่าง ครับ
อืมเพราะว่าถ้าถ้าเขียนกฎหมายเขียนยาวๆเนี่ย
อืม
อืมมันก็จะเยอะมันก็จะฟุ่มเฟือย
มันจะ ฟุ่มเฟือยท่องลำบาก
ใช่ไหม ก็ฝากไปถึง
ท่องละอ่า
ผู้ที่ศึกษากฎหมายแล้วก็กำลังจะศึกษากฎหมาย
ครับ อืม ครับ
ก็คือต้อง ต้องดูก่อนว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายเรื่องเรื่องนั้นมาตรานั้นเขามีเจตนารมณ์อะไร
อืม อืม อืม
แล้วค่อยตีความไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าอ่านแค่อักษร
อืม
แล้วก็ คิดเอาเองนึกเอาเองอย่างนี้ไม่ได้
ต้องต้องดูต้องดูถึงเจตนารมณ์
ครับต้องเจตนารมณ์ของกฎหมาย
นะเจตนารมณ์ ซึ่งมันก็มันก็ดูยากอีกเหมือนกันนะเพราะว่าบางครั้งอืม
ครับก็เหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่ทนายสุยนต์ยกตัวอย่างเรื่องเรื่องกฎหมายเรื่องออกมาควบคุมอาการสูบบุหรี่
ครับ ครับ
ในในพื้นที่เนี่ยครับอ่าก็เจตนารมณ์คือ
อ่าดูเจตนารมณ์อ่าครับ
อ่าถึงแม้สูบในบ้านก็ผิด
อืมโอ้อันนี้
ใช่ไหมฮะ
ยกตัวอย่างได้ชัดเจนมากเลยนะเนี่ยอ่าอืม
อืมสูบบ้านก็ผิดเพราะว่าในบ้านก็มีหลังคาใช่ไหมฮะผิดเพราะอะไรผิดเพราะว่าในบ้านเราถ้าเราไม่ได้อยู่คนเดียวมันมีคนรอบข้างอยู่
ครับ อ่า อืม ครับ
นะฮะแสดงว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายอ่ามาตราเนี้ยคือป้องกันไม่ให้ผู้ที่เขาไม่ได้อ่ารู้เห็นเป็นใจ
อืม ป้องกันอะไร อืม อืม
กับการสูบบุหรี่ของเราเนี่ยแต่ได้ต้องอ่าได้รับความเสียหาย
ครับ อืม
อ่าจากการสูบบุหรี่ของของเรา
อืม นี่คือนี่คือให้ดูเจตนารมณ์ด้วย
อืม ใช่เจตนารมณ์แล้วแล้วจะตีความได้แล้วจะขยายความได้
อืม ครับ แล้วก็ส่วนงั้นก็ก็ท่านก็ต้องลองไปศึกษาดูนะฮะเพราะว่าขนาดผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยังพูดไม่เหมือนกันไอเราเป็นตัวเล็กๆก็จะมาตัดสินเลยว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดก็คง
ใช่ ใช่ ครับ
เป็นไปไม่ได้นะฮะ
อันนี้คือเป็นหลักการเบื้องต้นอืมสำหรับผู้ที่จะศึกษาครับ
อ่า อ่าครับ ครับ อืมนะฮะว่ากันต่อ
ครับ
เมื่อกี้เครียด
เมื่อกี้อ่าไปยึดละ
อ่านี่นี่
อ่าไปยึดทรัพย์ละ
อ่าสมมติยึดแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยเข้าใจว่าเมื่อทางสำนักงานเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยเขายึดเนี่ยสมมติเขายึดรถยนต์หนึ่งคันแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ยึดเสร็จแล้วส่งมอบให้กับโจทก์เลยเป็นของโจทก์ไปเลยเนี่ย
อืม
เป็นของโจทก์ไปเลยโจทก์เอาไปใช้อะไรต่างๆได้เลยเนี่ย
ครับ
ได้ไหมอ่า
อืม
นี่เขาถามมาอย่างนี้
ครับ
นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องตอบว่า
จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะมันยังเป็นของจำเลยอยู่
ครับ ของจำเลยอยู่นะเป็นคือยังเป็นของเขาอยู่
อ่า ยังเป็นของจำเลยอยู่
จนกว่าจะมีการขายทอดตลาด
ครับ
แล้วก็มีการซื้อไป
ใช่ซึ่ง
แล้วก็
ซึ่งบางครั้งโจทก์ไม่ใช่เป็นผู้ซื้อได้ด้วย
ใช่ซื้อแล้วก็ต้องไปดำเนินการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน
อ่า ครับอืม
อืม ครับ
นะฮะก็ถึงบุคคลที่ซื้อได้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของ
ครับ
อ่าทีนี้เขาก็จะเอาไปใช้จะใช้อะไรยังไง
อันนั้นก็เรื่องของเขา
ก็เรื่องของเขา
แต่ในขั้นตอน
ครับ
ในขั้นตอนเนี่ยนะครับอ่าถึงแม้จะยึดมาแล้วกรรมสิทธิ์ยังไม่ตกเป็นของฝ่ายเจ้าหนี้
อืม ครับ
อืม
ก็ยัง
ยังไม่ตก ฉะนั้น
ครับ
มันก็มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาว่าถ้าสามารถที่จะตกลงกันได้
ครับ นะ
ตกลงกันได้ไหม
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางออก
ครับ
ช่องทางออกของทางคนที่เป็นจำเลยเนี่ย
ช่องทางออกแบบแคบๆ <laughs> เดินตัวรีบๆหน่อย
อาจจะ อาจจะแทกๆไม่ได้
<laughs> เพราะว่าเขายึดแล้วไงเขายึดแล้วอ่าเขายึดแล้ว
<laughs> อ่าครับ อ่า ก็วิธีการก็คือต้องเข้าไปคุยกับเขาแหละครับ
ครับคือถ้าเราจะเอาทรัพย์คืนเนี่ยต้องต้องเจรจา
ครับ ต้องเจรจา
อืม ต้องเจรจาต้องปองดอง
ครับอ่าอ่าโอ้ย
อ่า <laughs> อันนี้ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
อันนี้ใช้ได้
ใช้ได้
ครับ
ปองดองโดยการเข้าไปเจรจา
เข้าไปเจรจาไปพูดคุยอ่าเจอกันคนละครึ่งทางอืมครับ
นะฮะ ก็ ครับ อ่า นะฮะ อาจจะชำระหนี้สักครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมอ่า
ครับ จริงๆแล้วความเป็นธรรมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องบังคับตามกฎหมายทั้งหมด
ครับ อืม ครับ ครับ
จริงๆความเป็นธรรมบางครั้งมันมันอยู่ที่ความพอใจของ
ทั้งสองฝ่าย
อ่า คู่กรณีทั้งสองฝ่ายอ่าเพราะว่า
อืม อืม
ข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยไม่ว่าทนายความเจ้าพนักงานบังคับคดี
ครับ อืม ครับ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครเห็นนะครับ
อืมใช่
คือคู่กรณีเขาจะรู้กันเองสองคน
คือบุคคลที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ทำไปตามหน้าที่หมด
ใช่เขาไม่รู้ไม่เห็น
หน้า หน้าที่เขามีอะไรเขาทำไปตามนั้น
ครับ
นะฮะ
อืม
ส่วนคนที่รู้กันเห็นกันจริงๆ
จะกู้จริงกู้ไม่จริงจะดอกเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ มันอยู่ที่คนสองคน
อ่า ใช่อยู่ที่เขาสองคนฉะนั้นถ้าเขาคุยกัน
อ่า ครับ
แล้วพอใจถ้ามันจบก็ได้ก็ถือว่าเป็นธรรม
ครับ ก็พอถ้าเกิดว่าตกลงกันได้
อืม
อาจจะมีการ จ่ายบางส่วนแล้วที่เหลือผ่อนกันไปนะฮะ
ครับ
ก็สมเหตุสมผลกันทั้งคู่เขา
ก็ถอนการยึดได้
ก็ถอนการยึดได้
ครับก็เอารถขึ้นไป
นะ อ่าไม่ใช่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าพอจ่ายเงินครึ่งนึงเอารถออกไปเลยนี่ไม่ใช่นะอ่าก็ต้องไปมีการมีขบวนการ
อืม อืม ครับ
มีกระบวนการในการถอนการยึด
ครับ
อ่าไปดำเนินการที่สำนักงานบังคับคดีขอถอนการยึดไป
ก็ต้องมาทำเรื่องที่สำนักงานบังคับคดี
ครับอืม
ทีนี้เอารถคืนไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาคืนไปแล้วแล้วไปขาย
ครับ อ่า
อันนี้ไม่ได้นะครับอืมอันนี้อันนี้จะไม่ใช่คดีแพ่งแล้ว
อ่า อ่า เพราะว่าบางท่านบอกอุ้ยทนายสองคนพูดอย่างนี้นี่เราเราเป็นหนี้อยู่
ครับ
ขายเลยว่ารีบขาย
อืมเพื่อไม่ให้ยึด
รีบโอนให้คนนู้นคนนี้อ่าเพื่อไม่ให้ยึด ถ้าเขาสืบได้นี่มีความผิดอีกนะ
คือพูดง่ายๆว่าเมื่อเมื่อเจ้าหนี้เนี่ยใช้สิทธิเรียกร้อง
ครับ ครับ
อ่าต่อลูกหนี้แล้วเนี่ยสิทธิเรียกร้องทางศาลเนี่ย
ครับ ครับ
คือถ้าสืบได้ว่าเนี่ยลูกหนี้เนี่ยอ่าเจตนาที่จะยักย้าย
อืม
ถ่ายเททรัพย์สิน
ครับ
เพื่อไม่ให้มีการบังคับ
ใช่
เอากับทรัพย์สินอันนั้นเนี่ย
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าจากคดีแพ่งเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นคดีอาญา
เป็น
ฐานโกงเจ้าหนี้อืมทีนี้
นาน นะฮะ
ก็จะมีโทษถึงจำคุกละ
อ่าโกงเจ้าหนี้นี่มีอัตราโทษจำคุกนะอ่า
ครับ ครับจำคุกไม่เกินสามปี
ครับ
ครับทีนี้ถ้าถ้า
ไอ้ ไอ้ที่เสียเงินจะกลายเป็นติดคุกแล้วทีนี้อ่า
ใช่ เงินก็เสียนะครับเงินก็เสียแน่ๆ
อ่า อ่า
แต่อาจจะโดนติดคุกด้วยนะครับคือฉะนั้นเนี่ยทางออกที่ดีเนี่ย
ครับ นะฮะ
ต้องเจรจา
เป็นหนี้ก็จ่ายซะ
ใช่ต้องคุยกันต้องเจรจากัน
เป็นหนี้ก็ต้องใช้เอออืม
อ่า
นั่นนั่นคือนั่นคือในส่วนของการที่ทางออกแคบๆที่ว่านี้
ใช่
คือลองเข้าไปคุย
ครับ
นะเจรจาคุยเขาดีๆครับ
เพราะว่าที่ว่าแคบเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีก่อนที่เจ้าหนี้เขาจะใช้สิทธิทางศาล
อืม ครับ
อืมแต่นั้นน่ะ
อืม
ทางกว้างมาก
ครับ
คือไปคุยกับเขาก่อนที่เขาจะฟ้อง
อืม อ่า
แต่ถ้าเขาฟ้องแล้วเนี่ย
ฟ้องแล้วยังไม่จ่าย
แสดงแสดงว่าไม่พอใจละ
พิพากษาก็ยังไม่จ่าย
อืมอันนี้เริ่มเริ่มทางเริ่มแคบเริ่มบีบลงละอืม
เออ ประหลอดเริ่มขึ้นเรื่อยๆ <laughs> นะ
<laughs> ช่องทางเดินเริ่มเล็กลงเล็กลงทีนี้พอยึดแล้วเนี่ยเราจะเอาทรัพย์เขาคืนเนี่ย
อ่า ครับ อืม
อืม
อ่า
พูดง่ายว่าตัวเจ้าหนี้เขาก็ดำเนินการมาเยอะละเสียเวลามาเยอะเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะ
อืม ครับ อ่า อ่า ทางลูกหนี้ก็ต้องเอาน้ำเย็นเข้ารูปแล้วครับตอนนี้
ใช
นะฮะอ่าเพื่อให้เขาอ่อนๆที่จะลดหย่อนผ่อนปลนให้เรา
่ ครับ
นะฮะอืม แต่ถ้า ไม่ ทางเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยอมเจรจาด้วยหรือเจรจากันแล้วมันไม่สำเร็จ
อืม
นะฮะ
ครับ
ยังมีความที่เอ่อยังยังต้องการที่จะ รับชำระหนี้เต็ม
อืม
ทีเดียวครั้งเดียว
ครับ
ไอ้ทรัพย์สินที่ยึดไว้เนี่ย มันก็ต้องมีการออกนำออกขายทอดตลาด
อืมขายทอดตลาดคือ
ครับการขายทอดตลาดก็คือว่าการทางสำนักงานบังคับคดีเนี่ย
ครับ
ก็จะประกาศ ว่าที่ดินแปลงนี้นะ จะ
รถคันนี้นะอ่า
อ่ารถคันนี้นะจะขายทอดตลาดในวันที่เท่าไหร่
อ่า ครับขายที่ไหนยังไง
ครับ
ก็จะจะแจ้งไป
นะฮะ จะแจ้งไป
อืม
ทั้งทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้ทั้งโจทก์ทั้งจำเลยเนี่ยแจ้งไปหมด
แล้วก็บุคคลภายนอกด้วย
อ่าบุคคลภายนอก
จะมีการเข้ามาสู้ราคา
บุคคลภายนอกนี่เขาก็จะปิดประกาศไว้ที่สำนักงานบังคับคดี
ครับ
อ่าเขาก็จะมาดูทางผู้ที่สนใจก็จะมาดู
อืม
โอ้ที่ดินแปลงนี้เป็นยังไง
ครับ
นะฮะเออรถคันนี้ยังดูดีอยู่นะอ่าเขาอยากได้
อืม ครับถ้าถ้าเขาให้ราคาที่สูงกว่า
เขาอยากได้ก็ต้อง ใช่
เขาก็ได้ไป
ครับก็มาสู้ประมูลราคากันที่ถ้าเป็นที่ดินก็ที่สำนักงานบังคับคดี
ครับ
ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ก็แล้วแต่ว่าเอาทรัพย์นั้นไปเก็บไปที่ไหนก็ไปประมูลกันที่นั่น
ครับ อืมใช่
นะฮะ ทีนี้วิธีการประมูลเขาก็จะประมูลใครให้ราคาสูงที่สุด
อืมก็ได้ไป
ก็ได้ไป
ครับ
ส่วนหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยเราเวลามันจะมีน้อยหลักเกณฑ์เนี่ยผมคุยกับทางสำนักงานบังคับคดีไว้
ครับ ครับ
ว่าจะเชิญ เขาออกมาออกรายการของเราเพราะว่ามันมันมันมีการเปลี่ยนแปลง
อืม ใช่
เปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ในการขายทอดตลาดหลายอย่าง
เช่นราคาประเมิน
เช่นราคาราคาประเมิน
อ่าการกำหนดราคาประเมิน
เออราคาเริ่มต้นเดี๋ยวนี้อ่า
ราคาเริ่มต้นอ่า
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยสมมติราคากันไว้หนึ่งแสน
ครับ
ขายครั้งที่สองครั้งที่สามนี่เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
ขายครั้งแรกแปดสิบขายครั้งที่สองห้าสิบ
ครับ อ่า
อืมใครใครให้ราคาสูงก็เอาไปเลย
ขาย
แต่คราวนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับ
นะฮะถ้า
อืม
ตีไว้หนึ่งแสนก็คือหนึ่งแสนราคาเริ่มต้นก็คือหนึ่งแสน
ครับ
นะฮะแล้วไอ้หลักการยิบย่อยยังมีอีกเยอะ
ครับ
นะฮะอ่ะทีนี้เรามาเอาตรงนี้ให้จบก็คือว่าเมื่อมีการขายทอดตลาดแล้วเนี่ย
ครับ
อ่า เงินที่ขายทอดตลาดได้
อืม
ก็จะนำมาชำระหนี้ให้กับทาง
เจ้าหนี้
โจทก์ทางเจ้าหนี้
ครับ
นะฮะไป ถ้าไม่พอ เขาก็ต้องตามไปยึดทรัพย์ของเราอีก
ก็ยึดก็ยึดเพิ่มได้อีก
อ่ายึดเพิ่มได้อีก
นะครับ อืม
ถ้าเหลือ
ครับ
ถ้าเหลือก็ต้องคืนให้กับทางจำเลยไป
ครับ
อ่านั่นคือนั่นคือหลักการ
อืม ครับ
นะฮะเมื่อถึงการขายทอดตลาดแล้วเนี่ย ก็มันไม่มีทางหนทางที่จะต้องไปตกลงอะไรกันแล้วเพราะว่ามัน
อืม
มันถึงทางสุดท้าย
ครับ
ของการบังคับคดีแล้ว
อืม
นะฮะก็คือต้องจบตรงนั้น
ครับ
นะฮะส่วนถ้าถ้าจะเจรจาก็ต้องก่อนหน้าที่จะมีการขายทอดตลาด
ครับ
อย่างที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นะฮะ
สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วยการเจรจา
ครับ
ถึงจะดีที่สุด
ดีที่สุดครับ
ครับ
นะฮะ
สิ่งสำคัญก็คือ เป็นหนี้เขาก็ต้องใช้หนี้เขา
อืมใช่
ไม่ใช้ชาตินี้
ครับ
ก็ต้องไปใช้ชาติหน้า
เอาครับผมครับสำหรับวันนี้หมดเวลานะครับ
อ่า หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้า
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เข้าใจขอให้ถามมาเพราะเราสัญญาจะแก้ปัญหา ช่วย คน ใครผู้ดีมั่งมีหรือจนทุกคนสำคัญร่วมด้วยช่วยกันสัมพันธ์ไมตรี ผ่าทางตันช่วยกันเต็มที่เรื่องมีวุ่นวายพึ่งหมอกฎหมายทนายชาวบ้าน